ครับพี่น้อง นะครับ ถึงแล้วนะครับถึงแล
ผู้ใดถือ้ไป
ว
มานี ถือป้ายโดยน้องมานะนะคะว่ามันไผลาเราต้องสนพริกนะลูก อุ้ยแต่มาเยอะน่ารักจังทีมนี้ชนะแล้วใช่ไหมคะคุณเอ
ป้ายโดยน้องมานะ
สีน้ำเงินชนะแล้วใช่ไหมคะ ตายแล้วตายแล้ว โยนเลยค่ะโยนกระทาเลย
มานะน้อยนะครับแล้วไปครับแม่
โยนเลยไม่ต้องรับค่ะเข้ามาอีกลูกมานะเข้ามาอีกลูก
เดี๋ยวเกลียดเสียงซาวดนตรีเนี่ย
แม่
วงโย นี่แหละวงโยระดับประเทศที่จ้างมา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือวงโยระดับประเทศที่จ้างมานะคะฟังดนตรีเอาเลยค่ะ
โอ้โหธิดาสี ธิดาสีมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้น
เคลียร์กรุณาเคลียร์ ฉันแยกไม่ออกจริงระหว่างที่ราศีกับฉากข้างหลังที่ราศีว่าไหนมันใหญ่กว่ากันนะคะ
ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นธิดาสีจะตกแล้ว
ฉันแยกไม่ออกนะคะว่าไหนใหญ่กว่ากัน นะคะแม่หมอก็มานะคะอ่ะ
โอ้โห
ขอดูดรัมเมเยอร์โชว์ดรัมเมเยอร์ของสีน้ำเงินหน่อยค่ะ
โอ้โหสีชมพู
ดรัมเมเยอร์สีน้ำเงินจัดการกันเลยนะคะแสดงเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลัง fight กันอยู่สีส้มกับสีชมพูตอนนี้นะคะ คุยกันได้จอยกันได้ไม่ต้องซีเรียสขอให้แบบว่าม่วนจอย เพราะว่าวงโยเราจ้างมาแพงนะคะประมาณแสนกว่าบาท
ส่งเข้ามาอีกลูกส่งเข้ามาอีก
ว้าย พี่ดอน
เดี๋ยวเหลือสีแดงอีกลูก
ดรัมเมเยอร์นี่คือได้เลยที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ได้ละได้ละ
สีน้ำเงินเพราะว่าอะไรคะคุณแม่
ตัวใหญ่ ธิดาสีไปมึงอย่าไปขิงเขาอย่าไปยืนใส่เขาไม่เอาเอามาเอามาใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นแม่แม่ใจเย็น ใจเย็น จะโดนรถใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น สีชมพู ใจเย็นพี่ใจเย็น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 นะคะ
เอาไว้ตอนแข่งก็ได้นะ
ธิดาสี
เอาไว้ตอนแข่งก็ได้นะ จะมีตอนแข่งด้วยนะ
บรรยากาศ สีชมพู
อย่าเบาเสียงค่ะเพราะตรงนี้จ้างมาแพงค่ะแสนกว่าบาทนะคะวงโยจากระดับ
สีแสด
เอาใหม่นะคะ
หนึ่งของประเทศไทยนะคะ
โอ้มีลูกเล่นมีลูกเล่น
แม่
มันติดเล่นนะแม่
ขบวนรถสีน้ำเงินได้ที่หนึ่งแน่นอนเลย
แต่ที่หนึ่งอะแม่ที่หนึ่งแล้ว แต่ละ
เอาปอมแปมออกไปได้ไหมอ่ะ
อาบน้ำยัง
อาบน้ำหรือยังกลับไปอาบน้ำก่อน
ไปที่หนึ่งแล้วเอาให้เขาเลยที่หนึ่งแล้ว สีแดงอย่าเพิ่งเข้ามานะลูก ฉันอยากตบดรัมเมเยอร์สีแดงมากเลยใครอ่ะมั่นมากดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งขอตบได้ไหมคะ เข้าไปอีกลูกเข้าไปอีก ลายครับเข้าไปอีกลูกได้เลย อ่ะดีๆนะดีๆนะ เปลี่ยนดนตรีนะ
ไปเรื่อยๆเลยทำไปเรื่อยๆเลย
เปิดใจคดิ
ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวดนตรีมาก็จัดตามดนตรี
เปิด
ไปเรื่อยๆค่ะอย่าหยุดค่ะอย่าหยุดค่ะ
ขอเสียงสีแสดหน่อย
เสียงมาเสียงมาเชียร์มา จัดมาเต็มที่เลยค่ะ
สีแดงก็ไม่แพ้นะ
พลุก็มาไฟก็มา ทุกสีเลิศมากทุกสีเลิศมากอยากไปเต้นเลยแม่
โอ้โห ประทับใจประทับใจ ระวังไฟไหม้หัวด้วยล่ะ
เปลี่ยนดนตรีนะ อะไร ดนตรีรอบสุดท้ายนะจ๊ะ
หลังจากจบเพลงนี้นะคะเราอยากจะเคลื่อนย้ายขบวนออกไปนะคะเริ่มจากสีแสดเลยนะคะเดินออกไปข้างหน้าเลยนะคะ ตามด้วยสีชมพู จัดมาเต็มๆเลยแม่ เอาไฟไฟเอาสิคะเชียร์สิคะ สีส้มสู้ไหมคะ สีชมพูว่าไง จัดเต็มไปเลย ต่อไปเป็นการเคลื่อนย้ายขบวนนะคะเริ่มจากสีแสดเลยค่ะเดินค่ะ
ไปนู่นเลยลูกไปนู่นเลย
เราต้องไปไหนอ่ะ
โอเค เคลื่อนย้ายไปเลยไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลยดรัมเมเยอร์เดินไปเลยดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์ไปเดินเดินทางนี้ดรัมเมเยอร์เดินไป แบมแบมเอาป้ายออกจากหน่อยแบมเอาป้ายออกทางหน่อย มาดรัมเมเยอร์เดินไปนี้นะเดินไปนะสียังอยู่เหมือนเดิมสียังอยู่เหมือนเดิมสียังอยู่เอาแค่ดรัมเมเยอร์ไปเอาแค่ดรัมเมเยอร์ไป เอาแค่ดรัมเมเยอร์ออกไปเดินออกไปแค่ดรัมเมเยอร์กับสีป้ายนะออกไป นอกนั้นสียังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเอาแค่ดรัมเมเยอร์เอาแค่ดรัมเมเยอร์ลูก ไปไปไป หมดเลยอ่ะ
มาจำไม่ได้เลย
ต้องหมายถึงฉาก โอ้โหนึกว่ายกฉากลงมาด้วย อันนี้คืออะไรที่ราศีเหรอ ใหญ่กว่าฉากอีก เอาเร็วๆเร็วๆมาไหนขอดู ที่ราศีฝั่งนี้มีไหมลูก มายุน
พลาสติกพลาสติก แกพลาสติกออกก่อน
เอาเหรียญวางไว้ข้างโต๊ะได้นะเหรียญน่ะเหรียญน่ะ เหรียญน่ะเหรียญ เหรียญนะ
แกะออกแกะออกแล้ว
สีชมพูม้วนทิ้งไม่ได้นะห้ามม้วนทิ้งนะ ชมพูม้วนทิ้งหลายแท้
กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย
อ่ะรีบกินรีบกิน
พูดน้ำอยู่หมด ๆเลยเขาจะโอน เอื้อน
ออฟเปลี่ยนน้ำหน่อยออฟสลับออฟสลับน้ำ
แม่มันต้องมีน้ำไหมแม่
มีอยู่อ่ะต่อไปจ้าหนูลูก
ต่อไปต่อไป
สู้ๆนะ
งัด
ไม่ได้ยินเสียงเชียร์เลย เชียร์ของตัวเองเชียร์ของตัวเองไม่ต้องสนใจค่ะกรรมการไม่ได้ตาบอดเนาะเชียร์ของตัวเอง